สวัสดีจ้าเด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูแอ้อีกแล้วเช่นเคยนะคะเบื่อกันหรือยังเอ่ยคิดถึงกันหรือยังเอ่ยทำไมวันนี้คุณครูแอ้ใส่เสื้อผ้าดูหนาจังวันนี้คุณครูแอ้จะมาสอนเด็กๆใน หน่วยฤดูหนาวนั่นเองอ่าก่อนอื่นเด็กๆไปฟังเพลงจากคุณครูแอ้ได้เลยค่ะ
เพลง หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
ค่ะเด็กๆได้ไปฟังเพลงกันแล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องฤดูหนาวอ่าอันดับแรก เราจะมาเรียนรู้ว่าประเทศไทยของเรามีกี่ฤดูอ่าประเทศไทยของเราจะมีทั้งหมดสามฤดูนั่นเองนั่นก็คือฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวอ่า ฤดูร้อนนะคะก็จะมีอากาศที่ร้อนมากฤดูหนาวก็จะมีอากาศที่หนาวสั่นและฤดูฝนก็จะมีฝนตกนั่นเองอ่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าลักษณะของฤดูหนาวจะเป็นอย่างไรฤดูหนาวนั่นก็คือจะมีอากาศ หนาวนะคะจะพัดลมจะพัดอากาศหนาวมาสัมผัสตัวเรานะคะทำให้เรารู้สึกว่าหนาวจังเลย เด็กๆจะสัมผัสได้ในตอนเช้าเมื่อเด็กๆอาบน้ำเสร็จและผู้ปกครองขับรถมาส่งอ่าเด็กๆจะรู้สึกหนาวมือใช่ไหมคะรู้สึกหนาวตัวอ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมีเสื้อผ้านะคะที่ใช้คลุมหรือทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะมีอะไรอีกคะมีผ้าพันคอมีผ้าห่มทำให้เราอบอุ่นร่างกายนะคะแล้วก็มีถุงเท้านะคะที่เด็กๆนะคะ ใส่มาโรงเรียนทุกเช้านะคะทำให้เด็กๆได้ รู้สึกว่าร่างกายของตัวเราอบอุ่นนะคะอ่า ต่อไป เด็กๆจะทำยังไงต่อที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นอ่าเด็กๆเคยเห็นไหมคะ ที่เวลาอากาศหนาวมากๆคุณพ่อคุณแม่จะ ก่อเตาไฟแล้วก็ไปนั่งผิงเตาไฟกันทำให้ตัวเราอบอุ่นนะคะแล้วอย่างที่สองก็คือ คุณพ่อคุณแม่ชอบอะไรคะที่ดื่มน้ำร้อนนะคะทำให้ตัวเราอบอุ่นนะคะอ่า อันดับที่สามนั่นก็คืออ่าหนาวมากๆทนไม่ไหวแล้วคุณครูแอ้ทนไม่ไหวแล้วหนาวจังเลยนี่ไงผ้าห่ม ห่มร่างกายเพื่อให้เรามีความอุ่นอยู่ในตัวนะคะ อ่าช่วงใบงานนั่นเองอ่าเด็กๆใบงานที่หนึ่งนะคะให้เด็กๆนะคะเขียนตามรอยประและระบายสีรูปให้สวยงาม ใบงานที่สองให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงาม ใบงานที่สาม ให้นักเรียนนะคะระบายสี อุปกรณ์หรือข้าวของเครื่องใช้นะคะที่ใช้ในฤดูหนาวอ่าภาพแรกก็เป็นมีอะไรบ้างเอ่ยมีเสื้อกันหนาวมีหมวกมีเสื้อแขนยาวมีผ้าพันคอมีรองเท้าบูทนะคะมีถุงมืออ่าให้เด็กๆระบายได้เลยใบงานที่ สี่ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะที่ ในฤดูหนาวเราไม่ใช้กันนั่นก็คือมีรองเท้าแตะเสื้อแขนสั้นอ่า ไปต่อกันใบงานที่ห้าให้นักเรียนนะคะระบายสีรูปนะคะตามจำนวนตัวเลขด้านหน้าตัวเลขแรกของเราก็เป็นตัวเลขที่สองอ่ะนักเรียนระบายสีเสื้อแขนยาวไปสองตัวนั่นเองอ่ะใบงานที่หกนะคะอ่ะอันนี้ตัวเลขอะไรเอ่ยคุณครูได้สอนไปแล้วนั่นก็คือตัวเลขไทยนั่นเองอ่ะให้นักเรียนนะคะระบายเสื้อแขนยาวนะคะหนึ่งตัวตามตัวเลขด้านหน้าได้เลยค่ะ อ่าใบงานต่อไปใบงานที่เจ็ดนะคะให้นักเรียนระบายสีภาพ ให้สวยงามนะคะอ่าใบงานที่ แปดนะคะให้นักเรียนระบายสีหนูน้อยที่กำลังอาบน้ำอยู่ให้สวยงามนะคะใบงานที่ เก้า ให้นักเรียน ให้นักเรียนนะคะวาดรูปนะคะตามจินตนาการและระบายสีให้สวยงามค่ะเอ๊ะเด็กๆเหนื่อยหรือยัง ใบงานสุดท้ายแล้วค่ะนั่นก็คือใบงานที่สิบให้นักเรียนระบายวาดรูปตามจินตนาการและระบายสีให้สวยงามนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆใบงานทั้งสิบใบงานที่คุณครูแอ้ให้ไปเด็กๆเหนื่อยไหมเอ่ยอ่า เด็กๆได้เรียนรู้ถึงฤดูหนาวกันไปแล้วเด็กๆอย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวถุงเท้าผ้าพันคอและหมวกนะคะเพื่อเป็นการให้ร่างกายของเด็กๆได้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะเด็กๆจะได้ไม่เป็นหวัดจามฮัดใช่ฮัดใช่ฮัดใช่นะคะอ่า สำหรับวันนี้คุณครูแอ้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอ้ยลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย